ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ เราจะมาทบทวนกันเรื่องความกล้า กระทำความดี ความมุ่งมั่นที่เราชาวพุทธบริษัทสี่ ที่จะต้องระลึกเสมอก็เรื่องความกตัญญู และก็เรื่องศีลธรรมที่เราจะต้องนำมาเปรียบเทียบการใช้ชีวิต ให้เกิดความกล้าหาญ และเกิดความยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี ของเราซึ่ง ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไปกระทบกระทั่งผู้หนึ่งผู้ใด จะต้องยึดหลักแนวทางของความดี เรื่องทานศีลสมาธิปัญญา สิ่งที่เราจะต้องน้อมคู่กันก็คือเรื่องความกตัญญู ต่างๆที่เรา สืบทอดมีชีวิตมีร่างกาย มาถึงวันนี้ ก็ถือว่าเราประกอบไปด้วยความตั้งมั่นที่เราสั่งสมกันมา ผลจากความตั้งมั่นที่เรามีความเชื่อ แล้วก็มีการกระทำควบคู่กับความเชื่อ ว่าบรรพบุรุษเรานั้นสามารถให้ชีวิตให้เลือดเนื้อ ให้แนวทางชีวิตของเรา ประกอบไปด้วยศีลธรรมความขยันหมั่นเพียรต่างๆแต่มนุษย์เราต้องยอมรับ พวกเราซึ่งสั่งสมไปด้วยแรงอธิษฐานบารมี ซึ่งประกอบไปด้วยการกระทำกายวาจาใจ สิ่งเหล่านี้ เราไม่สามารถที่จะบังคับ หรือควบคุม บุคคล ภายนอกได้ แต่สิ่งเหล่านี้สามารถน้อม เข้าหาตัวเราเอง และเราสามารถกำกับวิถีของตัวเราให้อยู่ในเส้นทาง ของคุณงามความดีนั้นได้ การประพฤติปฏิบัตินั้น ถึงที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์หญิงชาย พร้อมทั้งอยู่ใน กลุ่มก้อนของพระรัตนตรัย สิ่งที่เราได้เห็นสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็มีเรื่อง การสรรเสริญ การตัดรอน หรือการเขาเรียก ทำร้ายซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อมั่นที่จะสร้างคุณงามความดี ความกตัญญูแล้วก็สามารถที่จะใช้ หลักเกณฑ์ของทานศีลสมาธิปัญญา ให้เกิดเป็นเกราะป้องกันกายวาจาใจของเรา ก็จะทำให้เรานั้น เจียมเนื้อเจียมตัวระมัดระวัง การกระทำหน้าที่ภายนอก แล้วก็ถามจิตใจตัวเอง การที่เราทำหน้าที่ภายนอกและเราก็ถามใจตัวเองอยู่สม่ำเสมอนั้น จริงๆแล้วเขาเรียกว่าการประพฤติปฏิบัติ หรือพัฒนาตามพระธรรมคำสอน เป็นเรื่องการฝึกสติให้รู้ทันภาวะของตัวเรา ก็ประกอบไปด้วย การเคลื่อนไหวในหน้าที่ของเรา และสิ่งที่เราต้องยอมรับ ว่ามนุษย์เราเกิดมานั้น ย่อมใช้ทั้งกรรมเก่าสร้างทั้งกรรมใหม่ กรรมนั้นก็จำแนกเป็นสองกรรม กรรมที่เป็นฝ่ายกุศลกรรมและกรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลกรรม สิ่งเหล่านี้ เราต้องน้อม การ เป็นไปของเรา ว่าเรานั้นใช้ชีวิตประกอบไปด้วยสัมมาชีพ การที่เราประกอบสัมมาชีพนั้นก็เป็นการกระทำกรรมที่ดี เป็นเหตุทำให้เรามีการระลึกระวังมีความขยันมีระเบียบ พร้อมทั้งทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในหน้าที่ของเรา เมื่อเกิดประโยชน์ในหน้าที่ของเรา เราก็ต้องระลึกระวังเช่นกันในเรื่อง จะไม่จาบจ้วงล่วงเกินผู้อื่นเราจะเก็บรายละเอียด เอาไว้ในใจไม่เกิดการประทุษร้ายทำให้เกิดความแตกแยก เมื่อสิ่งที่เราควบคุมตัวเอง ไม่นำให้เกิดความแตกแยกนั้น ก็แน่นอนเป็นเรื่องที่เราจะต้องได้รับแรงกระทบกระทั่งเป็นเรื่องปกติ มนุษย์เรานั้น ต้องเข้าใจสิ่งที่เป็นจริง ที่สั่งสมมาแต่อดีตสู่ปัจจุบันกาล ความไม่เที่ยงต่างๆของความนึกคิดของการเป็นไปทางร่างกาย และก็ชะตากรรมต่างๆซึ่งเหล่านั้นสั่งสมมา จะมากจะน้อยแค่ไหน เราต้องเชื่อมั่นสิ่งที่เราได้กระทำมา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องยอมรับเช่นกัน เมื่อการที่เราได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา ถึงปัจจุบันกาลนั้น เรากำลังกระทำกิจไปด้วยคุณงามความดีหรือไม่ ถ้าเรามีความตั้งมั่น ในการที่จะกระทำกรรมที่ดีนั้น เราจะเห็นว่าสิ่งแวดล้อมการเป็นไปนั้น ก็จะจัดสรรโดยธรรมชาติเช่นกัน เราเคยได้ยินกันนะฮะ ใช่ไหมจนได้ยินตำนานเก่าๆ คำว่าฟ้ามีตา หรือสิ่งที่เราไม่สามารถจะเห็นได้ ด้วยตาด้วยความรู้สึกต่างๆแต่เราก็เห็นเสมอว่าสิ่งที่เรา ไม่ได้คาดคิดการดำเนินชีวิตของเราประกอบไปด้วย แรงอธิษฐานของเราเช่นกัน ถ้าเราอธิษฐานมากนัก ถึงการปลดปล่อยการยึดมั่นถือมั่น เข้าถึงความพ้นทุกข์เข้าถึงเป้าหมายแห่งการดับทุกข์ได้ ถ้าเราปรารถนาปราณีตแบบนี้ ก็ถือว่าเรานั้นต้องยอมรับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรา จะหนักแค่ไหนจะเกิดเรื่องราวต่างๆ สิ่งที่เราคาดไม่ถึงนั้น อาจจะเกิดขึ้น ให้เรารู้สึกทบทวนไตร่ตรองเราจะแวะ ออกนอกเส้นทางของเราหรือไม่ อะไรที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึก ฝัดแฝงไป เผลอตัวเผลอตนไปนั้น นะถ้าออกนอกไกลเกินไปก็ทำให้เราหมดโอกาสย้อนกลับไปสู่คุณงามความดีได้ แต่ถ้าหากว่าเรามีการเรียนรู้เรื่อง สมาธิปัญญา เราจะเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆของชีวิต ต้องเหน็ดเหนื่อย มากมาย แต่การเหน็ดเหนื่อยมากบางทีหลายครั้งเราก็จะเห็นว่า ไม่ทำให้เกิดความถูกอกถูกใจ ของสังคมได้ กลายเป็นสิ่งที่สังคมไม่สามารถที่จะเข้าใจถึงความพยายาม ผู้ที่มุ่งหวังการทำกรรมที่ดี เพื่อจะให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมนั้น เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แต่เราก็ไม่ต้องลดละนะฮะอย่าไปลดละอย่าไปท้อถอย อย่าไปขาดความเพียรที่เราจะต้องมุ่งมั่น ต่ออุปสรรคที่เข้ามาก่อกวนกำลังใจของเรา สิ่งที่เราคาดหวังนั้นการพัฒนาใจ การจะทำให้กิจกรรมต่างๆสำเร็จผลเราก็ต้องมีคุณงามความดี เป็นเกราะป้องกันตัวเราเอาไว้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นความดีนั้น เราจะรู้ผู้อื่นไม่รู้แต่เราจะรู้ด้วยตัวเราเอง ว่าสิ่งที่เราได้กระทำนั้น เป็นคุณงามความดีซึ่งประกอบไปด้วยการอ่อนน้อมการกตัญญู การมีศีลธรรม และก็ความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรต่างๆมนุษย์เราการใช้ชีวิตแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นไม่ได้เนิ่นนาน เราก็จะน้อมดูหมู่ญาติของเราณปัจจุบันกาล ที่เราใช้ชีวิตร่วมกัน เราจะเห็นว่า รุ่นต่อรุ่น มีการล้มตายมีการสูญเสียชีวิต กันไปนะหลายท่านหลายคน ทั้งๆที่เราเหมือนเกิดมาในชีวิตนี้ไม่นานเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราได้เห็นสิ่งที่สัมผัสและก็เกี่ยวข้องกันตามความเป็นจริงนั้น ก็คือความยึดมั่นถือมั่น กันนั้นไม่ได้ แต่เห็นว่าสิ่งที่เราต้องยึดมั่นถือมั่นกันได้ก็คือเส้นทาง แห่งการสร้างกุศล สืบทอดบรรพบุรุษเหล่านั้นได้ และจะเป็นที่สง่างามเป็นที่กล่าวขาน เป็นที่สรรเสริญ สิ่งที่เป็นคุณงามความดีอยู่ในจิตในใจ ในภายหลังก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้ไม่มีคะแนน สำหรับสังคมภายนอก แต่จะมีคะแนนให้ในเรื่อง ภายในจิตใจของเราเป็นผู้ที่ ยอมรับกับความกล้าหาญที่เราใช้ชีวิต มีความทนงมีความที่จะรู้สึกได้ในใจตัวเอง ว่าพวกเรา ที่มีความมุ่งมั่นนั้นจะไม่เสื่อมถอย ไปจากความจริงก็คือเรื่องเจริญกุศลตั้งแต่เริ่มทาน ก็ดีศีลสมาธิปัญญาต่างๆจะเห็นว่าเรายิ่งมีความเพียร จากแรงกระทบภารกิจต่างๆในหน้าที่ของเรา แต่เราก็ไม่หวั่นไหวนานเกินไปเป็นเบื้องต้น การไม่หวั่นไหวนั้นเราก็เชื่อสิ่งที่เราจะต้องทำภารกิจต่างๆเราก็ระลึกสิ่งที่เป็นศีลธรรมนำหน้า แน่นอนในกระแสโลก ก็เป็นไปตามกระแสโลก กระแสโลกนั้นทำให้เราจะคล้อยตามกระแสโลก ไปทั้งหมดนั้นก็คงจะไม่ เป็นไปตามนั้น แต่เราจะเป็นผู้ที่ประคับประคองด้วยหลักเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความอยู่รอดปลอดภัย เราจะไม่เปิดประตูกระแสโลกเข้ามาทำร้ายเรา ทั้งหมด แต่เราจะเปิดช่องเอาไว้บ้างเพื่อให้กระแสโลกนั้น มีการเคลื่อนไหวมีการทำหน้าที่ แต่สิ่งที่เราสำรวจหรือการพัฒนาจิตใจของเราเสมอนั้น ก็เป็นเรื่องตรวจสอบเรื่องคุณธรรมประจำใจ เมื่อเรามีการเรียนรู้ศีลธรรมประจำใจ ของเรานั้น ก็จะประกอบ การควบคุมด้วยสติของเรา การที่เรามีโอกาส เติมกำลังใจแล้วก็เติมเรื่องสติระลึกเข้าไปในตัวตนของเรา ก็หมายถึงเรา เรียนรู้เรื่องกระแสพระธรรมออกจากความเป็นทุกข์ และก็ทำความเข้าใจเสมอว่าตัวเรานั้น มีสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งนั้นก็เป็นหน้าที่ทางกาย ส่วนที่สองนั้น ก็เป็นหน้าที่ทางใจของเรา การที่เราทำความรู้จักตัวตนของเราในเรื่อง การกระทำนั้น จะทำให้เราเข้าใจสัจธรรมควบคู่กันไป สัจธรรมความดีต่างๆนั้นสิ่งที่เราจะต้อง ระลึกเป็นเบื้องต้นนั้น ก็เป็นเรื่องคุณงามความดี เป็นเกิดเป็นเหตุทำให้เรานั้นมีเหตุมีผล มีความอดทนอดกั้น ที่จะทำภารกิจของเราควบคู่กันไป สิ่งที่เราเจริญสติปัฏฐานนั้นนะควบคู่กับการ เจริญสมาธิภาวนา ควบคู่กันเสมอถึงแม้ว่าเราจะมีความ เพียรในเรื่อง การภาวนาก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องรู้ตามควบคู่กันนั้น ก็หมายถึงเรารู้เรื่องแรงกระทบซึ่งเกิดจากความเป็นจริงที่เรามี หน้าที่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราฝึกฝนอบรมตัวเราเองยิ่งมาก เราจะเห็นแรงกระทบต่างๆก็มีมากมาย จากสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้แตะต้องต่างๆนั่นก็เป็นการที่เราฝึกอบรมตัวเรา ให้มากขึ้นจนเกิดความกล้าหาญแยกแยะ การกระทำของเราได้ การที่เราแยกแยะการกระทำนั้นก็ประกอบไปด้วยสติ เป็นผู้ที่สามารถเห็นสภาวะ ภายในแล้วก็ภายนอกของเรา แล้วเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นร่วมกันในสังคมชาวพุทธบริษัทสี่ นะค่อยๆแอบสังเกตแอบมองแอบมีการเรียนรู้ เมื่อเรามีความเจริญสิ่งที่เบิกบานแจ่มใสนั้น ก็เป็นใบประกาศให้หมู่คณะสังคมพุทธบริษัทที่ใกล้ชิดได้เห็นได้ดูกัน ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงเรา ก้าวร้าว ความกล้าหาญหมายถึงเรามีสติรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ รู้การกระทำซึ่งเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน และสำนึกเสมอเรื่องความกตัญญู ก็กิจกรรมต่างๆที่เราต้องหยิบมาพูดจากันก็ในเรื่อง พฤติกรรม สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ เทศกาล สงกรานต์ เทศกาลตรุษเทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษา หรือกิจกรรมการกุศลที่เกิดขึ้นต่างๆนั้น ก็หมายถึงเราสืบทอดบรรพบุรุษมาจนทำให้เราเติม กรรมใหม่ในเรื่อง กุศลกรรมขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องสืบทอดสู่ลูกสู่หลาน ทำให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยง ชีวิตนั้นเป็นทุกข์ สืบทอดกันมามากมายตั้งแต่บรรพบุรุษเรา แต่สิ่งที่เราจะต้องน้อมอยู่สม่ำเสมอ ที่เราได้สั่งสมเกิดมาเป็นทายาทเกิดมาเป็นหมู่คณะกัลยาณมิตรกันก็ตาม บุญกุศลที่เรามีความตั้งมั่นเอาไว้ในใจ ก็ไม่เท่าเทียมกัน ด้วยเหตุการที่เราปรารถนาสูงสุด ในเรื่องการออกจากทุกข์นั้นก็มีสองทาง ในเรื่องของเป้าหมาย ในใจของเราชาวพุทธบริษัทสี่ นะปรารถนาพุทธภูมิบ้างปรารถนาเป็นสาวกภูมิบ้าง ปรารถนาคือการถ่ายถอนใจเป็นผู้ที่สามารถ ชี้นำบอกกล่าวและก็ตรัสรู้ธรรม ด้วยพระองค์เอง ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่าน เป็นผู้ที่ปรารถนาเป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่รู้แจ้งด้วยพระองค์เอง จากนั้นเมื่อท่านรู้แจ้งด้วยพระองค์เองแล้วท่านก็นำมา ชี้แจงบอกกล่าว พวกเราทั้งหลายหรือพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายที่มีโอกาสเข้าถึงกระแสแห่งการดับทุกข์ทางใจ ก็เข้าถึงการดับทุกข์นั่นเอง สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราได้มีการอธิษฐานสั่งสมไปด้วยการกระทำของเรา การกระทำของเรานะเป็นเรื่องที่เรา ต้องน้อมระลึกเสมอว่าชีวิตนั้น นะก็จะต้องสร้างคุณงามความดี ให้เกิดความกล้าหาญและเข้าใจสัจธรรมชีวิต ก็คือกายและใจของเรา การอาศัยร่างกายของเราสร้างความเพียรสร้างความดี เพื่อจะให้เข้าถึงการพัฒนาใจของเรา การพัฒนาใจนะมีความกล้าหาญมั่นคงยิ่งขึ้น จนเกิดความรู้สึก สิ่งที่เรามุ่งมั่นกระทำนั้นเป็นคุณงามความดี ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ถ้าใจของเรานั้นเบาสบายเชื่อมั่น ว่าเรานั้นได้กระทำหน้าที่ของเรา ก็จึงไม่หวั่นไหว ต่อแรงกระทบกระทั่งต่างๆและพร้อมที่จะหยุดพร้อมที่จะพิจารณาสิ่งที่เป็นไปด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความเป็นจริงซึ่งประกอบไปด้วยเจตนา ถ้าเรามีเจตนาที่ดีแล้วก็แน่นอนย่อมมีไม่เข้าใจและไม่เข้าถึงตัวเราเองได้ จึงมีคำพูดเหมือนกันนะครับสิ่งที่เห็นนั้น ใช่หรือไม่ สิ่งที่ได้ยินนั้นใช่หรือไม่ สิ่งที่กระทำนั้น ตรงกันหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ต้องทบทวนทั้งเป็นกุศลก็ดี อกุศลก็ดี แต่ถ้าหากว่าเรามีการเรียนรู้และมีการพัฒนาใจ จนจิตใจของเรานั้นอยู่กับความเป็นจริงได้ อยู่กับสัจธรรมต่างๆได้ และก็ทำหน้าที่ต่างๆด้วยความระลึกความกตัญญู อย่างนี้ก็ถือว่าเราอยู่ในเส้นทางของการสร้างบุญสร้างกุศล จะเห็นว่าเจตนาทางใจนั้นก็จะผลักดันให้เรานั้น ร่วมนะมีสังคมต่างๆร่วมอนุโมทนา จะเป็นปู่ย่าตายายจะเป็นลูกหลานบริวารนั้น แอบสังเกตแอบมองแอบดู แอบส่งเสริม เป็นเรื่องอยู่ในใจ แต่การที่พูดจานั้นอาจจะไม่ได้เปล่งวาจามาพูดจากัน แต่เราก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณงามความดีนั้น จะทำให้เราเกิดความกล้าหาญที่จะใช้ กายวาจาใจของเราเป็นไปด้วยธรรมชาติ ไม่ได้ต้องคิดวางแผนใดๆแต่เราจะเปล่งวาจา เราจะเคลื่อนไหวร่างกายไปด้วยความมุ่งมั่น สู่ความเจริญงอกงามไพบูลย์ สืบลูกสืบหลานของเรา สิ่งต่างๆนะครับ มนุษย์เราต้องสั่งสมมาด้วย กุศลกรรมและอกุศลกรรมต่างๆ เมื่อเรามีชีวิตเข้าถึงการปกครอง เข้าถึงหน้าที่ที่ต้องมีการปลูกฝังลูกหลานนั้น ก็แน่นอนจะต้องเสียสละ ทั้ง ทรัพย์ภายนอก เสียสละทั้งทรัพย์ภายใน นะทั้งเสียสละเวลาอันมีค่าของชีวิต สิ่งสำคัญนั้นต้องมีการตรวจสอบ กำลังใจของเรา ว่ากำลังใจของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางกุศล ด้านไหนบ้าง ถ้าหากว่าเรายังอยู่ในยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี นะยังคาดหวังยังยึดมั่นถือมั่นว่าความดีนั้นจะเกิดผลกับเรา หรือเกิดผลกับพวกเรา ก็แสดงว่าใจของเรา ยังมีแรงปรารถนา ที่จะให้สิ่งต่างๆนั้นเป็นไปตามความต้องการของเรา แต่สิ่งเหล่านี้เราต้องน้อมให้ปราณีตขึ้น สิ่งที่เราจะต้องกระทำความดีนั้น เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แต่สิ่งที่เราปรารถนาจะให้ผู้อื่น เกิดความดีงามตามที่เราปรารถนานั้น อันนี้ มิควรยึดมั่นถือมั่น เพราะการที่เราปรารถนานั้นจะให้สิ่งสังคมต่างๆมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็มีความก้าวหน้าในชีวิต ทั้งภายนอกภายใน ก็เรื่องการปล่อยวาง เมื่อเรามีการเรียนรู้เรื่องกระแสพระธรรมคำสอนนำจิตใจของเรา เข้าถึงการปล่อยวาง นั่นหมายถึงเราจะเกิดความกล้าหาญยิ่งขึ้น ที่จะใช้สัจธรรมแห่งพระธรรมคำสอน นำมาพูดจากันและก็สู่การกระทำให้มีระเบียบวินัย กับการใช้ชีวิตในกระแสโลก และการที่จะวางใจของเราเมื่อเราต้องถึงการถึงเวลา จึงทำหน้าที่กันด้วยความรักความเมตตาต่อกัน อย่างนี้เป็นผลทำให้เรานั้น จะไม่ติดข้องกับสิ่งภายนอก จนทำให้เราต้องเป็นทุกข์กับการปรุงแต่งต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสัจธรรมที่เราจะต้องมี ความภาคเพียร มีความพยายามอย่างยิ่ง ที่เราจะเข้าถึงกระแสแห่งความกล้าหาญ ที่จะใช้กายวาจาใจของเรา ในกระแสปลดปล่อยการยึดมั่นถือมั่น ถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าถึงกระแสความ ปลดปล่อยยึดมั่นถือมั่น เราจะยึดเส้นทางของคุณงามความดี เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสมาธิ ภาวนา นะจนถึงการถึงเวลาอันเหมาะอันควร เราประจักษ์แจ้งด้วยสภาวะธรรมต่างๆเราจะเข้าใจแล้วก็ปลดปล่อย ทำความดีมาก เราก็ไม่ได้ยึดความดีที่ทำมาก ความดี ต่างๆเป็นเส้นทางของความเจริญ แต่ความดีนั้นเราก็ยังคงทำอยู่ทำแล้วก็ปลดปล่อย ให้ใจของเราคลี่คลายในกิจกรรมความดี นะที่สุดนั้นนะจะเห็นว่าเรามีสติเห็นสภาวะกายสภาวะใจของเรา นั่นหมายถึงเกิดที่พึ่งตนแล้วสามารถเกิดที่พึ่งต่อ ทายาทของเราพร้อมทั้งหมู่พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายด้วย นะก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ